สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตครับ สถานการณ์เราเป็นยังไงบ้างครับ เพราะว่าบักเบียร์กับบักเหลอนี่มัน 18 มงกุฎจริงๆครับ มันตั๋วครับ ผมก็นึกว่ามันย้ายรถเกี่ยวไปแล้ว เอาไปส่งแล้ว วันนี้มันไม่อยู่ครับ เดี๋ยวเราพาไปดู นี่มันยังจอดอยู่นี่ มันเอาเทรลเลอร์ไปตั้งไว้ตรงนั้นครับ แล้วมันก็บอกไปส่งรถ สป. กัน สป. ก็ใจเย็นเฉิบ ไม่ทำอะไร เอามาอาทิตย์หนึ่งครับ พรุ่งนี้จะครบ 1 อาทิตย์ ความคืบหน้าที่ได้ก็คือว่า อันล่างครับ ล่างแค่แท่นเครื่อง อันฝาครอบบนก็สิเปลี่ยนเป็นเลสครับ จะเอาไปทำ จักสิไปทำอยู่ไหนก็ไม่รู้ จะเอายังไงก็บ่ว่าจั่งใด
โอ้ย ข้อยกำลังว่าสิอักมาใหญ่นะ
กำลังสิโทรหาแม่ สิถ่าแต่เทรลเลอร์บักเบียร์ บักเบียร์มันไปเอารถเกี่ยวมาใหม่พี่น้อง ข้อยนี่บ่ตั๋ว โอ้ ล้างออกก็คือรถตัวละนี่เบิ่ง แต่ว่ามันสกปรกครับ สกปรก ช่างกูกลับบ่หันเอง ช่างกูมาถ่าจน ช่างปืด อันสิเอาไปส่งลูกค้าทางไหนอาจารย์
ฮะ
สิเอาไปส่งลูกค้าทางไหน
สบายดีครับ
สิย่างไปส่งบ้านลูกค้าเลยครับ ให้มดขับไป มดขับ
ไปส่งลูกค้าครับ
ลูกค้าเฮาก็อยู่ไกลไกล
สิย่างฮอดหรือบ่ฮอดก็ถามว่าลุ้นกัน ถ้าฮอดก็ถือว่าเป็นบุญ
เป็นบุญ
บ่หักหรอ ไอ้ย่างแห้งเนาะ ตัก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 
ลงหลุมเถื่อเดี๋ยวคลุลง
มันมีหลุมดอกแถวนี้
ไปไป
อันนี้ย่าง
ออกเส้นเลี่ยงเมืองก็ได้
เออ เส้นเลี่ยงเมืองนี่นะ
เลี่ยงเมืองว่าซั่น
เอ้า เส้น
บ้านมันก็ธรรมดานี่เลี่ยงเมืองนี่
มีเลี่ยงเมืองพร้อม
บ่พาบ้านนะ พาเห็นหยังบ้านอยากอายคน
ไอ้หยัง
ตัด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 
FC แฮงจะถามอยู่
FC เลย
ฮะ
เขาไปเอาหรอบ่รถ
ไปแล้ว ก็เลยเห็นบักเบียร์ถ่ายคลิปเราไปส่งรถสัปเหร่อ เอ้า
จะไปขายเขามาหรอบ่
บ่ บ่ทันได้ไปขายอยู่
มันล้างจังใดนี่เบิ่ง
มันดี มันยิ่งที่เป็นเครื่องคนนึง
ไปไป เอาไปส่งลูกค้า ลูกค้าถ่าโดนละ
มัน ขับไป 40 บาทหนึ่งเนาะ มันล้าง มันล้างต้องสิล้างให้
40 บาทกับบุหรี่ซองหนึ่ง
ของสิได้ ไปวะ
เอาจ้างมัน 40 บาทกับยาซองเก็บได้ซองหนึ่ง จะได้เก็บยาซองเนี่ยจะได้เป็นดี ให้มากๆก็ดี
บ่ต้องลงทุนเลย
เอาหมดถ่ายคลิป
ช่างปืดกลับไปบังหันนี่เอง กูอุตส่าห์เจรจาช่างปืดเฮ็ดเบิดแล้วเขาว่า กูว่าสาม
มื้อนี้เอาไปไว้แล้วเขาก็ต้องไปตลาดอีก
แป๊ะแต่งหยัง
เอ้า สิไปเติมแก๊ส เอาโลถังลมเจ้าไป เติมนั่นเติมนี่ตัว มื้ออื่นจะได้เฮ็ดเต็มที่เลยแต่เช้าเลย
เอาเฮ็ดก็บอกมันม้างถ่าก็ได้ตั่ว
เราก็ต้องถอดคอลงก่อนแหละอันดับแรก
แม่นบ่ เอาคือว่าสิไปส่งลูกค้าสิมาถอดคอ <laughs> ไป
ย่างฮอดบ่นี่
โอ้ย มันสิคาหยังเดี๋ยวนี้ เขาย่างในนา มันย่างเบิดมื้อ
มันแม่นอยู่ ย่างในนานะมันบ่แข็งนะ มันวางยา
ใครเอาแมสมาคล้องรถเราเนี่ย
แมส
มันวางยารถเข้าไปกัน
บักเบียร์ มึงเบิ่ง บักเบียร์ มึงบักลวงโลกห่านี่
อันว่าละพดเจ้าคือบ่
ฮะ
ว่าละพด
ว้าย ต้องไปถามเสี่ยแม็กละ ต้องไปสัมภาษณ์บักแม็กละ ฮะ แม็กเขาบ่เคยเห็นรถใหม่เนาะ แต่แกเว้ามันนี่คือ โอ้
ไม่แน่อยู่ยังสตาร์ทติด
ติดทีเดียวเลย แต่ตึมเลย ไปครับ ไปส่งลูกค้า เออ ไปโชคไปหมาน ให้ลูกค้าที่เอาไปก็ร่ำๆ รวยๆ ฮะ เบียร์ เบียร์ มึงเบิ่งตา มึงเบิ่งตา นี่เขาส่งลูกค้าอีหลี ไอ้หมูลวงโลก มีเทรลเลอร์อย่างดี บ่เอาไปส่ง นี่ โอ้โห เบิ่งน้ำ
โอ้ย หนูแน่นอน
หนู <laughs> เหยียบหนูตายเลยนะ ไป มันค่ำ มันค่ำ ไปเลย อย่าเลี้ยวบิดแฮง น้ำหม้อน้ำนี่เบิ่งมาละเอ้ย ลูกค้าเขาบ่เอาเลยนี่ ไม่ มึงบ่บอกบักแดนมาขับให้เนาะ บอกบักแดนมาขับให้ไหม มันต้องเป็นตะเบิง ไปไป ตบเคียงสุดเลย ไป เดี๋ยวให้มดไปหาบักแดนมาขับไปให้ ให้บักแดนขับให้ มึงย่างไปเรื่อยๆ เบียร์ เบียร์ เมืองเบียร์ ตาเอ้ย แล่นไปรถใหม่ เขาบ่เบิ่งดอก รถใหม่นี่ เขาเบิ่งรถฮ้างนี่ พุ่นน่ะ ไปแล้วครับ ไปส่งลูกค้าแล้ว สัปเหร่ออำลาป๋าเหลาแล้วครับ งอน งอนป๋าเหลาครับ ขายถิ่มเลย ป๋าเหลาตั๋วดีหลาย แล้วว่าคนเอารถมาจอดถ่า ไปใส่มองเสย ป๋าเหลา มาผ่าน เฮ็ดบาปลูกศิษย์ ไม่มีรั่วมีเยิ้มนะครับ ไม่หยดนะครับ เพิ่นเมียกันนะเพิ่น <laughs> เดี๋ยววางยารถบักตะก่อนนี่ ตะเอ้ย ตะมาถ่าเอาช็อตเด็ดตั้งหลายมื้อ เขาส่งลูกค้าแล้วนี่ ย่างไปส่งเลย ย่านแท่นเคียงหักลงเลยนี่ <laughs> ไว้แท็กก็หายเป็นช่วง สามใบ สี่ใบพุ้น ไปแล้วครับ อ้าว ไป <laughs> นี่เป็นไงล่ะ ปลาเราอยากซ่อมขายเลย รอให้เฮาซื้อมาแล้วบ่ยอมซ่อมให้ ไปใส่มองเสย เสี่ยเบียร์ก็ไปเอามาอีกคันหนึ่งเสย บ่ผ่าน บ่ผ่าน หมู่นี้เริ่มคบบ่ได้ครับ เสี่ยตะมาอยู่นี่ก็ย้านนิสัยไปนำกันเบิดล่ะครับ ขี้ตั๋วไปนำกันเบิดละหมู่นี่ ไปแล้ว อ้าว มันหมานร่ำๆ รวยๆ ไปอยู่กับเจ้าของใหม่